อ่ะมาสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูก เช่นเคยครับวันนี้ผมพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาย้ายนะครับมาย้ายมาย้ายนะครับ NPR ตัวนี้เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบตัวสุดท้ายจะขึ้นไปหนึ่งร้อยสามสิบนะตัวนี้นะ เป็นตัวหัวกว้างช่วงยาวพิเศษนะครับตัวนี้เป็นรถ สองแถวโดยสารนักเรียนนะครับผมเพิ่งประมูลได้เมื่อวานพอประมูลได้เมื่อวานแล้ววันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาย้ายครับ มากับช่างทอนครับวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เอ่อเขาบอกขับได้วิ่งได้เลย <laughs> มาดูกันครับจะขับกลับถึงบ้านเราไหม รถสภาพก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็มีรอยขูดรอยชนรอย ไม่ใช่รอยชนนะ บ้านผมก็รอยเบียดเสียดสีเหรอเออเบียดเสียดสีแบบโคมไฟ ที่มันแตกมันอะไรเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนไปจัดการทำให้มันสวยแต่ผมชอบตรงที่มันมีแบตอยู่นะช่างทอน มีแบตพร้อมสตาร์ทได้เลย ใช่แต่ผมก็เตรียมแบตเตรียมอะไรมาครับกับช่างทอนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะไปดูรถดิช่างทอนเป็นยังไง มาดูครับ อ่ะมาดูครับ แบตเตอรี่ยังอยู่ใช่ไหม เออแบตเตอรี่ยังอยู่ครับ ดูนะช่างทอนดำหัวเนี่ยดำขึ้นไหมเนี่ย ปึ๊บ ดำหัวช่วยช่างทอน ว้า หนักไหม ชอบ บางดีผมชอบครับตัวนี้ ขึ้นไหม บ่ขึ้นก็บ่ขึ้นตัวมันติด เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำที่ร้านเรา นี่ดูครับ ชอบผมว่าสวยดีครับคันนี้เป็นหัวกว้างด้วยเกียร์สั้นหัวกว้าง อ่าเอกสารกับนี่อยู่ในเก๊ะ เอาเปิดนี่ก็ได้ใช่ไหม อยู่ในเก๊ะไหม
ไม่มี
หรืออยู่ข้างบนเดี๋ยวค่อยหาดู กุญแจเอกสารหรือว่าอยู่กับเอ่อเจ้าหน้าที่นี่แหละ อยู่กับพอ เนี่ย ก็มีรอยเบียดเสียดสีครับนี่นี่นี่เห็นไหม เดี๋ยวเราไปทำครับ ไฟตรงนี้เราก็ไปเปลี่ยนครับ เปลี่ยนไฟมุมเลี้ยวอะไรต่างๆแต่ผมชอบผมว่ามันเป็นรถที่สวย เดี๋ยวช่างถอนช่างถอนเดี๋ยว เดี๋ยวจะโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเดี๋ยวเอาไว้เอากุญแจเอาอะไรมาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปว่ากันครับ เดี๋ยวรอกุญแจแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่านี่สวยนะ อ่ะโอเคครับได้กุญแจมาแล้ว ช่างทอนเช็คน้ำมันเครื่องเช็คอะไรแล้วครับ เดี๋ยวมาดูมาฟังเสียงกันเขาบอกว่าขับได้เลย ขับได้จริงไหม มาดู ฮะโรงเรียนคือเปิดเพลงวัยรุ่นเถอะวะ สตาร์ทติดแล้วถอยไปเลยนะช่างทอน ถ้ามันติดวะ อยู่ที่โรงเรียนยางชุมน้อยนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เอาเอาเลย ป๊าดเสียงเครื่องไหม ป๊าดเสียงเครื่องเงียบฟิบเลย เครื่องที่เงียบดีแท้ รถวิ่งได้เท่าไหร่ละ
หกแสนหกแสนสาม
หกแสนสาม <laughs> อ๋อ
ไม่แท้แน่นอน
ไม่แท้แน่นอนครับ ธรรมดาครับ
เรามาจบกัน
ทางไหน เห็นปะอ่ะ เอาถอยเลย เอา ปึ๊บอ่ะถอยเลยช่างทอนถอยยาวเลย <coughs> ถอยแล้วครับ ล็อก ล็อกมันบ่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา เออแก้ไม่ได้ จัดการแต่งไหม ไปแล้วครับ ไฟเลี้ยวขวาออก ซ้ายออก แต่ออกโอเคไป ไฟหน้าออก โอเค ไปเลยโอ้เสียงเครื่องดีเถอะวะ <coughs> ไปแล้วครับ ยางสวยหกเส้นเลยยางดีหกเส้นเลยครับ ไปแล้วครับ อ่า ถอยแล้วครับ จอดชิดข้างโรงอาหารก่อนก็ได้เช็ครายละเอียดมันจะล่ม ไป เดี๋ยวเช็ครายละเอียดก่อนวิ่งเฟืองท้ายสวยๆ เอาออกมาข้างนอกทำไมสวยจัง งามเสยพี่น้อง <laughs> ประมูลแบบไม่เห็นนะเดิน ขวาหมดเลยขวาหมดเลย หมดเลยหมดเลยเออซ้าย <laughs> เอาบอกถูกบอกผิดแล้วผมทีนี้ หมดเลยหมดเลย โอเคเดี๋ยวให้ช่างทอนเช็ครายละเอียดก่อนครับทีนี้ เอารู้เรื่องครับ อ่ะเดี๋ยวเช็ครายละเอียดกับช่างทอนก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง อ่ะในเมื่อเช็ครายละเอียดแล้วครับช่างทอนดูรายละเอียดผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเราดู ยางทั้งหมดหกเส้นนะสวยหมดเลยครับ ยางดีครับ เดี๋ยวล้างขัดทำความสะอาดพวกชุดล็อก ตัวนี้ก็ทำใหม่ครับเฟืองท้ายไม่มีรอยแกะเลยสวยมากนะครับ ดูครับ สวยสุด ชัสซีสวยแจ่ม เมี่ยงทั้งคันเลยครับ เออ ออกมาข้างนอกแล้วดูดีอ่ะรถอ่ะ เนี่ยครับ อ๋อเดี๋ยวถอดป้ายช่างทอน ถอด ไป เออเดี๋ยวค่อยแก้ไขไหม มันได้เห็นหลายอย่างอยู่พวกองค์ประกอบนิดๆน้อยๆมันอะ อะไรอายุให้ เดี๋ยวปรับขา ให้ช่างทอนอีกก่อนครับ นี่ไงพอแล้วเออ เอาไปเดี๋ยวไปจอดหน้าห้องธุรการครับแล้วก็เดี๋ยวไปถอดป้ายนะครับ ตัวนี้น่าจะปีประมาณ สี่หกสี่เจ็ดนะเนี่ยนะ น่าจะสี่หกสี่เจ็ดนะตัวนี้นะ ไปแล้วครับ ไปแล้วไปครับ กลับบ้านแล้วครับกลับกาฬสินธุ์กันครับ ไป สวยงามครับผม เดินทางกันนะครับ ผมก็จะขับประกบปิดท้ายนะให้ช่างทอนเป็นคนขับ วิ่งมาก็น่าจะร่วมเอ่อร้อยกิโลแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค รายละเอียดรถกันนะครับ จอดรอช่างทอนนี่นี่นี่ มาถึงแล้วไปดูรายละเอียดรถครับ มา มาดูรายละเอียดรถมาดูรายละเอียดรถกัน โอ้เสียงเครื่อง เงียบเลย เสียงเครื่องดีดีครับเสียงเครื่องดีมากนะครับ เสียงเครื่องดีมากเงียบ อ่า ความร้อนเป็นไง
ปกติ
ความร้อนปกติใช่ไหม
เกความร้อนบ่ขึ้นแต่ว่าบ่ายมื้อมื้อนี้ก็เปิดอันนี้ขึ้นกับปกติบ่มีน้ำบ่
บ่ฮ้อน อ๋อ ไม่ร้อนไม่ร้อนก็ถือว่าโอเคนะครับ อืม
เรื่องนี้แหละ
นี่ รถวิ่งมานานละห้าสิบฮะ
แก้ตัวนี้แหละ เดี๋ยวกลับไปแก้แต่อันนี้ละ
กลับไปแก้ตัวนี้
เบรกนี่ละ
เช็คระบบเบรก
ครับ
เพิ่มลม
เพิ่มลมเข้าไป
เพิ่มหม้อลมเพราะว่ามันเบรกไม่ปิ๊ง เบรกไม่ปิ๊งเท่าไหร่ครับช่างทอนบอกอ่ะ กลับไปแก้ระบบเบรกครับ ไปครับเดินทางต่อฮะ จากที่จอดเช็ครถกับช่างทอนเมื่อกี้นะครับเรื่องความร้อนช่างทอนจับดูแล้ว ไม่มีปัญหานะครับเพราะวิ่งมาถ้าความร้อนมีปัญหาวิ่งมาระยะทางเป็นร้อยกิโลแล้วเนี่ย ยังไงก็ไปต่อไม่ได้ครับแต่นี่วิ่งมาเป็นร้อยกิโลความร้อนไม่มีปัญหาเลยนะครับ แล้วก็ผมจะกลับก่อนพอดีลูกค้า ลูกค้ามารอที่จะมัดจำรถอยู่ร้าน <laughs> ผมก็จะตีกลับก่อนเลยนะครับ ตอนนี้ออกยโสมาแล้วนะครับ ออกจังหวัดยโสธรมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะตีกลับก่อนแล้วก็เดี๋ยวยังไงไปถึงร้าน แล้วเราค่อยมารีวิวคอนเทนต์อีกครั้งหนึ่งว่าขับกลับถึงร้านโดยปลอดภัยไหม สภาพเครื่องเป็นอย่างไรนะครับ เสียงเครื่องนิ่มครับ เสียงเครื่องดี แต่ผมมองว่า เครื่องน่าจะมีไอระบายเป็นเรื่องปกติเนาะ เพราะว่าแต่ว่าขับได้ใช้งานได้ปกติแบบนี้ครับไม่ต้องห่วง ก็รถที่วิ่งมาอายุแค่ขนาดนี้นะครับ มันก็ต้องมีไอระบายหน่อย เท่าที่ผมดูนะ แต่เมื่อกี้ลืมเปิดดู <laughs> เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ร้านครับ เดี๋ยวถึงร้านแล้วก็ปิดคอนเทนต์ แล้วก็คันนี้ผมจะทำอะไรบ้างยังไง แล้วผมจะเปิดขายราคาเท่าไหร่ เอกสารรอนานไหม เดี๋ยวเราคุยกันท้ายคลิป แต่ตอนนี้เดินทางกลับบ้านก่อนครับผม